อาหารเจนี่แหละคือมังสวิรัติ ดังนั้นมังสวิรัติจึงเป็นอาหารเจด้วย
เจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันแรกของเทศกาลงานกินเจของอุทยานบุญนิยมแห่งนี้นะคะ ก็คือร้านบุญนิยมนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะอยากจะขอคุยกับผู้ที่มาทานประจำเลยนะคะโอ้โหบรรพชนของบุญนิยมเลยก็ว่าได้นะคะค่ะค่ะเจริญธรรมค่ะ ค่ะพ่อสมนึกเนาะ
ครับ
ทานมานานได้ยังคะค่ะรบกวนถือไมค์ให้หน่อยนะคะ
ก็รวมแล้วก็20 กว่าปีครับ
20 กว่าปีโอ้โห
ครับ
ตอนนั้นรูปร่างเป็นยังไงคะร้านอาหาร
ตอนนั้น ตรงนั้นศาลาตรงนี้ไม่มีเลย
เริ่ม
มีแต่เป็นป่าแล้วก็เขาก็จะถางที่ตรงนั้นเนาะ
ค่ะ
เขากางเต็นท์อยู่สองหลัง เต็นท์หลังหนึ่งเนี่ย เอาไว้ทำกับข้าวทำอาหาร อีกเต็นท์หลังหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็กางไว้สี่โต๊ะให้คนมานั่งทานกัน
สี่โต๊ะ
สี่โต๊ะแค่นั้นมีแค่นั้นเอง
สี่โต๊ะอ๋อมีแค่นั้นโต๊ะเอาแค่นั้นเองใช่ไหมแล้วพอสมนึกมาเริ่มต้นทานตรงนั้นก่อนเหรอคะ
ไม่ คือแค่นั้นเอง อ่า แรกๆเนี่ย ตรงเนี้ยมันมาครั้งที่สองละ
อืม
ตอนครั้งแรกๆจะอยู่ตรง ก ตอนนั้นใกล้ๆกับศาลหลักเมืองเขาเริ่มต้นตรงนั้นก่อน
อืม อืม
เขากางเต็นท์เหมือนกัน
อืม
แล้วพอดี คือเขาได้ที่ตรงนี้เนาะ
อืมอืม
แล้วก็
ถึงเคลื่อนมา
ก็เลยมาถางป่าหญ้าอะไรตรงนี้ออก
อืม
ก็เลยมากางตรงนี้ กางเต็นท์สองหลังเต็นท์สองหลังกันนั่นเอง
อืม
พอช่วงผมมาทานที่นี่เนี่ย คนน้อยมาก ก็คือที่ว่าเราอยาก มาทาน อาหารมังสวิรัติเนี่ยเพราะว่า หนึ่งชอบกินผัก สองก็กินพวกข้าวกล้อง เพราะ กิน พวกอาหารพวกนี้เนี่ยมันรู้สึกสบายท้อง
อืม
พวกผักพวกพืชพวกอะไรนี่มันสบายท้อง
ค่ะ
แล้ว มันคล้ายๆว่า พวกสาร พิษสารอะไรตกค้างมันไม่ค่อยมี มันไม่ใช่ว่าของบุญนิยมส่วนใหญ่เขาจะปลูกเอง แล้วก็ เอามาปรุง อาหารให้คนทั่วไปทาน เลยเราก็ คิดว่าทางบุญนิยมนี่เขาปลูกของเขาเองนี่เขาจะ ไม่ใส่พวกยาพวกอะไรมาก เพราะว่าเขาทำแบบเหมือนธรรมชาติ
เขากินเองด้วย
พวกขับเขากินเองเป็นผักที่ปลูกด้วยธรรมชาติ
อืม อืมก็
เพราะว่าเขามีติดกับแหล่งน้ำ แหล่งน้ำไม่ขาดเลย
แม่มูลน่ะนะอ๋อ
แม่มูลใช่ใช่ ที่
อ่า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 ที่มานั่นพ่อสมนึกเคยไปยังคะ
ที่บรรลาด อ่า ไปหลายครั้งแล้วครับ
อ๋อ
บางที มีเทศกาลช่วง สงกรานต์ หรือว่ามี เทศกาลอย่างปีใหม่อะไรเนี่ยจะจัด และมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมชอบมาก ช่วงนั้น ช่วงสงกรานต์แต่จะจัดที่ว่ารับ ประชาชนเนี่ยจากตรงท่าตลาดใหญ่ท่าน้ำตลาดใหญ่เนี่ยเอาเรือ รับไปเลยไปถึงบ้านลาดเลย ไปแบบ ไปทานข้าวที่นั่นเนาะ
อื
จานละบาทเดียว
ม อ๋อมารับตรงนั้นแล้วตลาดนี้เขาจัดที่ไหนฮะจัดที่ริมมูลเหรอคะหรือจัดไหนอ๋อ
รับตรงนั้นแล้วก็ รับส่ง จัดที่ริมมูลที่ท่าตลาดเลยริมมูลเลย
อ๋อจัดตลาดริมมูลเลย
ครับ
จัด
ตลาดเลย
ครั้งเดียวด้วยใช่ไหมคะ
จัดรู้สึกว่าจะปีนั้นปีเดียว
อืมปีนั้นปีเดียวที่จัดริมมูลแล้วก็มารับคนจากโน่นด้วย
ปีนั้นปีเดียวครับ มารับคนจากที่นี่ไปบ้านลาดแล้วก็ส่งกลับ
อ๋อ จากตลาดใหญ่วัดหลวงอะนะตลาดใหญ่วัดหลวงเนาะ
ใช่ตลาดใหญ่ครับครับ แล้วก็
อ๋อ
พอรับแล้วเขาจะมีรับส่งตลอดโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
โอ้แสดงว่าเป็นแฟนคลับกันยาวนานเลยสิคะเนี่ยโอ้เป็นแฟนคลับยาวนาน
<laughs> แนวนาน ผมคิดว่าผมที่มาทานตรงนี้เนี่ย ที่รุ่นเดียวกันเนี่ยก็หายไปเยอะเพราะว่า <laughs> เขาอายุมากกันหมดแล้วเนาะ
อืม
บางทีก็
ยังอยู่ไหม
ไม่อยู่ก็มี
ไม่อยู่ก็มีอยู่ก็มีใช่ไหมคะโอ้โหแสดงว่าพ่อสมนึกนี่ตัวเต็งเลยสิ
<laughs> ไม่อยู่ก็มี พอผมทานตอนนั้นก็อายุประมาณสัก
แข็ง แรง
จะ50เพราะตอนนี้ผม72แล้ว
อืม 72แล้วโอ้โหยังสดูกระปี้กระเป๋าสดชื่นอยู่เลยแล้วมีเจ็บป่วยด้วยโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ครับ ก็มีโรคประจำตัวผม จะว่า มันเป็นโรคกระเพาะเนาะ ที่ถ้าเรากินของที่ว่าเผ็ดมากรสจัดมากๆมันก็จะมีอาการเคืองกระเพาะ
อืม มาเตือนเตือนอ๋อโรคประจำตัวแค่เตือนเตือน
อ่า ก็ แค่นั้นเองแค่นั้นเอง
นิดหน่อยใช่ไหมคะ
ครับแล้ว
อืม
พวกความดันพวกเบาหวาน พวก แบบ เป็นโรคที่ว่า พวกหัวใจนี่ไม่มี
โรคที่เขานิยมเป็นกัน
ไม่มี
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 <laughs> ค่ะ
<laughs> คือ
แล้ว อุปนิสัยใจคอล่ะคะกับคนเดิมกับตั้งแต่มากิน อาหารลดเนื้อสัตว์นี่มันเปลี่ยนแปลงไปไหม
ก็มีการเปลี่ยน
สมนึกคนนั้นกับสมนึกคนเนี้ยค่ะ
ก็มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี เพราะว่าเรากินแล้วรู้สึกว่าร่างกายเรามันแบบว่าได้รับพวก ที่เป็นของธรรมชาติเนาะ
ไม่
อาหารที่เป็นธรรมชาติ
ไม่มีสารเคมีเจือปนอ๋อ
ใช่ใช่ มันก็ทำให้เราไม่ได้รับพวกสารพวกนั้น
อืมอืม
มันก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ย ดูแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบโทรมเท่าไหร่อะไรเงี้ยหน้าตา
อ๋อแล้วนิสัยใจคอเราล่ะคะ
มันก็จะ
สงบ
อารมณ์สบายสบาย
สงบขึ้น
เย็นฮะเย็นสบาย
เย็นใจเย็นขึ้น
ใช่
อ๋อแล้วด้านอะไรนะค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ล่ะคะ
แล้วค่าใช้จ่ายผม
ระหว่างกินเนื้อสัตว์กับ
ถามว่า โอ้ทานมังสวิรัตินี่ค่าใช้จ่ายนี่น้อยมาก <coughs> เพราะว่า
อืม
ทางบุญนิยมนี่สมัยผมมาทานแรกๆเนาะ ก็จะ จานหนึ่งเนาะมีข้าวกับข้าวสองสามอย่างนี่10 บาท
อิ่มหนึ่งนะ
อิ่มหนึ่ง
อิ่มเลยนะ 10 บาทใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ 10 บาทตอนนั้นนะให้ตักเองด้วย
อืม
สมัยนั้นให้ตักเอง
ค่ะ
แล้วตอนหลังมามีที่ว่า คนที่เข้ามา ทานข้าวแล้วคิดว่ามันแบบว่าน่าอร่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วตักเยอะๆแล้วก็ทานไม่หมด เอาไปเททิ้งอย่างนี้ มันไม่ค่อยดีเลย
อืม
ก็เลย ทางบุญนิยมนี่ก็มีการว่าตักให้
อืม
เพราะว่าการคนที่ว่าเขากินแล้วไปทิ้งทิ้งขว้างๆไง
อืมเขาไม่เห็นคุณค่าเนาะอืม
มันเสียของอ่ะ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออเขาคิดว่ามันอร่อยจริงๆ กับข้าวมังสวิรัตินี่ว่าอร่อยไหมมันไม่อร่อย แต่ต้องกินไปเรื่อยๆแล้วมันถึงจะอร่อยเพราะว่า
จะอร่อยไปเอง
เพราะว่าเราชินกับอาหารพวกนี้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ถ้า เขาไม่ได้ใส่พวก ผงปรุงรสอะไรๆเนี่ย
อ่า
มันไม่ได้อร่อยหรอก
มันอร่อยจากตัวของเขาเองอืม
แต่ว่ามันดีกับสุขภาพใช่มันดีกับสุขภาพเรา
แล้วรสชาติเปรี้ยวหวาน มันเผ็ดอะไรก็อยู่ในตัวเขาเอง
ใช่ใช่
เห็นอันนี้นี่ทานเหลือนี่เอาห่อกลับบ้านด้วยเหรอคะ
อ่า
อันนี้
วันนี้ ผมเอากลับบ้านด้วยเพราะว่า ตอนช่วงกลางวัน
อ๋อ
<laughs> กลางวัน วันนี้
โอ้ทานกี่มื้อคะเนี่ยในวันหนึ่ง
ผมก็สองมื้อ
สองมื้อนะคะก็หมายความว่าฝากชีวิตไว้กับบุญนิยมเลยเหรอคะ
ครับสอง ใช่ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคนบุกเบิกแรกๆเลยนะที่ว่า
บุกเบิกแรกๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อค่ะท้ายนี้อยากจะบอกกับคนรุ่นหลังๆที่อยากจะ มาลด เนื้อสัตว์หรือไม่ก็เลิกไปเลยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะมันมีผลดียังไงต่ออยากจะเชิญชวนเขายังไงดีคะ
อ๋อก็อยาก เชิญชวนพวกรุ่นคนหลังๆนี่เนาะ
ค่ะ
มาทานมังสวิรัติเนี่ย มันก็จะดีกับ หนึ่งกับตัวเราเองที่ว่าทานแล้วพวกไม่ค่อยมีสารปรุงรสอะไรมันทำให้สุขภาพเราดี ถ้าทานพวกมีปรุงรสมากๆนี่มันก็สะสมเก็บไว้แล้วมันจะเป็นเดี๋ยวเป็นโรคนั่นเดี๋ยวเป็นโรคนี่ใช่ไหมสองดีต่อสิ่งแวดล้อมก็คือ
อืม อืม
มันเป็นพืชผัก ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ไม่ทำร้ายใครมันไม่ทำลายใคร
ว่าไม่ทำลายใครแล้วกิน ได้สุขภาพ
อืมอืม
ดีด้วย จึงอยากเชิญชวนคนที่ยังไม่เคย ทานพวกอาหารมังสวิรัติเนี่ย ให้มาลองสักครั้งช่วงเทศกาลกินเจเนาะ
มากินเป็นเพื่อนกันก็ได้
ว่า ใช่ มันจะเป็นยังไง เรากินแรกๆมันอาจจะไม่ชินปากเราเท่าไหร่
<laughs> อืม
แต่ถ้าไปเรื่อยๆแล้วมันจะอร่อยของมันเอง
อืมค่ะ
ผมจะเชิญชวนทุกคนเลยถ้ามีโอกาสให้มา
ค่ะ
ลองทานแล้วจะชอบ
อืม
อย่างน้อยๆเราได้สุขภาพลืมบอกนิดนึงว่าเขาถามผมว่าเป็นโรคอะไรไหม ผมบอกผมไม่ได้เป็นโรคอะไร
อืม
แต่ว่าผมมาทานมังสวิรัตินี่ก็เพื่อ ทานเพื่อสุขภาพของเราที่ดีขึ้น แล้วก็ ทำให้ สุขภาพจิตร่างกายเรานี่สบายไม่เครียดไม่อะไรเพราะว่า
อืม
มันไม่เหมือนกับทานเนื้อสัตว์
อืม
ทานเนื้อสัตว์นี่มันคือถ้าพูดถึงว่าถ้าเรางดเนื้อสัตว์ วันหนึ่งเนี่ยเราจะช่วยสัตว์ไปได้อีกเยอะเลยที่ว่าไม่ต้องโดนฆ่า
อืม อื
ไม่ต้องมาทำอาหารให้เรา
ม เราก็เป็นคนมีเมตตาขึ้น
ใช่ใช่
แล้วกับครอบครัวกับลูกหลานกับคนแวดล้อมอย่างเงี้ยมีการทะเลาะเบาะแว้งมีอะไรอย่างงี้กันไหมคะ
มันไอเรื่องนั้นมันมีนิดๆหน่อยๆ
นิดๆหน่อยๆไม่รุนแรงเหมือน
ครับ ไม่มันอันนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ
ทั่วไป ขัดแย้งกันพอนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเนาะขัดใจเรียกว่าขัดใจไม่ใช่ขัดแย้งเออ
ใช่ใช่ เออขาดใจไม่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
โอเค
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ผม
แล้วตอนนี้ได้ทำกุศลหรือได้บำเพ็ญด้านไหนไหมคะช่วงที่วัยเกษียณแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อก็ตอนนี้ผมก็เป็น ช่วยสังคมก็คือเป็นกรรมการชุมชน อยู่ที่
อืม
ชุมชนวัดป่าน้อยวัดมณีมนาราม ก็คือ
อำเภอเมืองเหรอคะ
อ่ะครับอำเภอเมืองที่บริเวณ
อ๋อ
สี่แยกวัดทุ่งศรีเมือง
อ๋อค่ะค่ะก็ขนาดอายุ72นี่ก็ยังมีบทบาททางสังคมอยู่ใช่ไหมคะมีหน้าที่การงานทางสังคม
กับวัดป่าน้อยเนี่ย พอ ใช่ครับใช่ครับ เราคิดว่า เราพอช่วยเหลือได้อะไรเราก็ทำเพื่อสังคม เพราะว่า มันจะเป็นส่วนน้อยนิดแต่ว่า มันก็ทำเป็นตัวอย่างแบบอย่างให้ ลูกหลานเขาได้เห็นว่าเออ
อืม
เรา อายุขนาดนี้พอทำได้หน่อยแล้วก็ช่วยสังคมไป
อืม
มันก็สบายใจไปได้
ก็คือการใช้ชีวิตในบั้นปลายชีวิตนี้ได้อย่างมีคุณค่าใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
อาหารเจนี่แหละคือมังสวิรัติ ดังนั้นมังสวิรัติจึงเป็นอาหารเจด้วย